Teacher Anpun.
มาตรากฎที่เหลือนะคะ เดี๋ยวให้ไปทำเองนะ ต่อไปเราจะมาดูมาตรากฎมาตราข้างๆเนี่ย มาตรากฎจะได้บวกอีกไหมเนี่ย มาตรากฎคำแรกค่ะคำแรก คำแรกเขาให้คำว่าสอบมาเฉยๆอะนักเรียนเขาให้คำว่าสอบเราจะเติมคำไหนลงไปข้างหน้ามันที่อยู่ในมาตรากฎต้องเป็นคำที่อยู่ในมาตรากฎด้วยนะ คำว่าสอบ ทดสอบก็ได้ทดสอบได้เก่งมากกฤษดาโอ้โหมังกรด้วยนะคะ ทดสอบอ่ะ เราสามารถเติมคำว่าทดสอบก็ได้หรือบางคนอ่ะครูคิดคำอื่นได้นักเรียนไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนเพื่อนก็ได้นะคะครูคิดคำอื่นเป็น ตรวจสอบ แบบนี้ก็ได้นะคะคำว่าตรวจก็อยู่ในมาตรากฎเหมือนกันนะคะจอจานสะกด เข้าใจยังเข้าใจหรือยังคะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมหรือใครจะเขียนทดสอบอย่างที่เพื่อนพิมพ์มาก็ได้นะคะอ่ะต่อไปคำว่าสังเขาให้คำว่าสังมาตัวแรก เราจะเติมอะไรลงไป ข้างหลังมันเก่งมากโอ้โหกฤษดาตอบรัวๆเลยนะเนี่ยสังเกต สังเกตแบบนี้นะคะ สังเกตเก่งมาก อ่ะอีกสักคำอ่ะสุดท้ายมงก็ให้มงมา เติมคำอะไรไว้ท้ายมัน มงอะไรคะมงลงได้ไหมไม่ได้นะลงงองูนะมงอะไรเอ่ย มีใครพิมพ์มาไหมดูอยู่นะจ้องแชทอยู่เนี่ยโอ้ยังไม่ใช่กฎหมายค่ะลูก กฎหมายใจเย็นๆนะคะคำว่ามงก่อนลูก เห็นไหมตรงเนี้ย ในหน้าไหนเดี๋ยวครูดูหน้าก่อนหน้า37อะค่ะคำเนี้ยมงอะไรมงกุฎพนัญญาเก่งมากมงกุฎ นักเรียนก็เขียนคำว่ามงเนี่ยคำว่ากุฎเนี่ยลงไปนะคะมงกุฎ เก่งมากอ่ะพอเข้าใจแล้วเนาะต่อไป ยกตัวอย่างให้3คำนะจะยกตัวอย่างให้มาตราละ3คำนะคะแล้วก็ให้นักเรียนไปทำเองนะ ต่อไปค่ะมาตรากลค่ะ สงเขาให้คำว่าส่งมาตัวแรกนักเรียน เขาให้คำว่าส่งมาตัวแรก แมวก็มาร้องหน้าห้อง ส่งอะไรดีล่ะเขาให้คำว่าส่งมานักเรียนสงกรานต์เก่งมากค่ะมีคำอื่นอีกไหมมีใครคิดคำอื่นได้อีกไหม สาลี่ก็มาร้องในห้องครัวนักเรียน สงกรานต์เพื่อนบอกสงกรานต์มีใครคิดคำอื่นได้อีกไหมคะมีไหมสงกรานต์ต้องตอเต่าการันด้วยนะลูก สงกรานต์ต้องตอเต่าการันด้วยนะคะ มีสงอื่นอีกไหม เอาใจเย็นๆนะคะสงสารไอริสาเก่งมากสงสารสามารถใส่เขียนว่าสงสารแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียนสามารถคิดคำอื่นได้ไม่จำเป็นต้องเอาตามเพื่อนก็ได้เพราะว่าคำบนโลกนี้มีเยอะแยะเลย มีคนพิมพ์มาเมื่อกี้นี้สั่งสอนเก่งมากต่อไปล่ะเขาให้คำที่สามมาเนี่ยอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรเนี่ย เราควรจะเติมคำอะไรลงไปคะข้อนี้เติมคำว่าอะไรลงไปดี มีใครตอบได้มีใครตอบได้ มีไหมเนี่ยคุณมองแชทอยู่ตลอดเวลาเลย เก่งมากอับดุลบากีอันธพาลค่ะเติมคำว่าอันธพาลลงไป เก่งมากเลย นะคะยกตัวอย่างให้3คำนะนักเรียนพอเข้าใจแล้วนะคะที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะคะ ต่อไปมาดูมาตรากบค่ะมาตรากบ นักเรียนเขียนมาเลยนะคำเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะคะ เขาให้คำว่ารอบมาค่ะคำแรกคำว่ารอบรอบอะไรดี ถ้าใครเปิดไมค์ตอบได้ก็เปิดไมค์ตอบได้นะคะ รอบจุดๆรอบอะไร รอบอะไรดีคะ รอบคอบโอ้โหกฤษดาตอบรัวมาก รอบคอบนะคะเก่งมากเลย อ่ะ เติมลงไป ต่อไปคำว่าพับเขาให้คำว่าพับมา พับอะไรดีพับกระดาษได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ยพับกระดาษพับกระดาษก็ได้นี่ได้ป่ะพับกระดาษลองเขียนดูซิ ใครคิดคำอื่นได้บ้าง กระดาษสอฤษีไม่ได้นะคะคำว่ากระดาษเนี่ยจัดอยู่ในมาตรากฎเนาะ มีใครได้คำนี้บ้างเนี่ยพับเพียบโอ้เฉลยแล้วว่า อุ๊ยเฉลยไปแล้วอ่ะพับเพียบนักเรียนกะว่าจะบวกคะแนนซะหน่อยโอ้ พับเพียบเขียนลงไปเลยนะคะ อะไรเนี่ยกะว่าจะ เฉลยกะว่าจะบวกคะแนนให้ซะหน่อยสัก100 คะแนน เฉลยเองซะงั้น อะ คำสุดท้ายที่จะยกตัวอย่างให้อะ คำนี้ อบอะไรอบ อะไรคะอบขนมได้ไหม อบอะไรใครตอบได้ข้อนี้เอาไป10 คะแนน อบอะไร มาตรากบด้วยนะต้องอยู่ในมาตรากบโอ้กฤษดาโอ้โหตอบกันใหญ่เลยแต่คนที่เขียนถูกคือสุภัตรานะคะคนที่เขียนถูกคือสุภัตราค่ะเพราะฉะนั้นสุภัตราได้คะแนนนะคะอพยพ อพยพต้องใช้พอพานนะคะแบบนี้ นะคะเก่งมากนะคะสุภัตราบวกก่อนบวกก่อนอย่าลืมนะ สุภัตราห้องไหนอะ ห้อง3ป่ะ หรือว่าห้อง2อ่ะ โอเคหน้านี้นักเรียนเข้าใจไหมคะเข้าใจแล้วนะที่เหลือจะให้นักเรียนไป เติมคำเอาเองนะคะโอเค ทีนี้เปิดไปหน้าถัดไปค่ะหน้า38หน้า38เปิดไปหน้า38ลูก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพาทำ อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นกลอนนะคะ เป็นคำกลอน เป็นปริศนาคำทาย เขาบอกว่าให้นักเรียนทายปริศนาต่อไปนี้และตอบคำถามลงในช่องว่าง ฉันเหมือนของจริงแอบอิงข้างฝาใส่กรอบเพิ่มค่าเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรอ่ะ นักเรียนทุกคนเปิดไมค์สิคะ เปิดไมค์ได้ไหมเปิดไมค์แล้วอ่านข้อแรกพร้อมกัน อย่าเพิ่งอ่านนะเดี๋ยวให้สัญญาณ เดี๋ยวให้สัญญาณ
ฉันเหมือน
อย่าเพิ่งอ่านนะคะ
บอกให้เปิด
เมื่อกี้อ่านให้ฟังแล้วเนาะ1 รอบ พร้อม 1 2 3
ฉันเหมือนของจริง
ฉัน เหมือนของจริง
แอบ
แอบ
ข้างฝา
อิง ฝา
อิง แอบอิง ข้างฝา ใส่
เน็ตดีเลย
เพิ่มราคาเรียกว่าอะไร
อะไร
เรียกว่าอะไร
โอ้
เรียกว่าอะไรคะ นักเรียนคิดว่าเรียกว่าอะไรลูก ฉันเหมือนของจริง แอบอิงอยู่ข้างฝาก็คือฉันอะเหมือนของจริงมากเลยแต่ฉันจะชอบอยู่ข้างฝาคนเนี่ยมักจะใส่กรอบเพิ่มคุณค่าให้กับฉันตัวฉันเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรลูก เรียกว่าอะไร ใครรู้ กรอบรูปคนนึงบอกกรอบรูปก็ได้กรอบรูปถามว่าถูกต้องไหมก็ยังเพราะว่ามันไม่ใช่กรอบรูปอย่างเดียวมันคืออะไร เกือบถูกแล้วเนี่ยจะถูกแล้วเนี่ยมนรักจะถูกแล้วเนี่ย มนรักเกือบถูกแล้ว เขาเรียกว่าอะไรลูก รูปอะไร รูปอะไรคะ รูปภาพนะคะ เขาบอกว่าฉันเหมือนของจริงแอบอิงข้างฝา ใส่กรอบเพิ่มค่าเรียกว่ารูปภาพนะคะเรียนเขียนรูปภาพลงไปในนี้ รูปภาพ แบบนี้นะคะ ข้อนี้เฉลยคือรูปภาพนะคะ เป็นปริศนาคำทาย เดี๋ยวก่อน ข้อต่อไปค่ะ เขียนให้ทันนะ เดี๋ยวก่อนเขียนให้ รูปภาพเขียนให้ถูกนะคะรออูบอรูปก็จริงแต่เวลาเขียนมาเป็นรูปคำเราต้องใช้ปอปลานะ ต่อไปค่ะ ขึ้น15ค่ำงามล้ำเวหา ส่องแสงงามตาเรียกว่าวันใด วันอะไรคะที่มันขึ้น15ค่ำ วันที่แบบพระจันทร์เต็มดวง เขาเรียกว่าวันอะไร รู้ไหมรู้ไหมอันนี้รู้ไหม ใครรู้พิมพ์มาเลย วันอะไรคะ โอ้โหเก่งมากกฤษดาวันเพ็ญ เก่งมากนะคะนักเรียนเขียนลงไปเลยเนี่ยลักษณะของปริศนาคำทายจะเป็นแบบนี้นะคะให้เราทายคำกันเล่นๆเนาะจากบทกลอนที่เขาให้มา ต่อไปข้อต่อไปค่ะฉันเป็นอะไรสดใสงามตาลอยฟ่องบนฟ้าน่าชมจริงเอ่ย นักเรียนคิดว่าอะไร ฉันเป็นอะไรสดใสงามตา ลอยอยู่บนฟ้า น่าชมมากเลยเวลาที่เราเดินออกไปเราก็เจอเรามองขึ้นไปเราก็เจอ เป็นก้อนๆบางวันก็เป็นเส้นๆเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร นักเรียนลองทาย ดวงดาวเหรอไม่ใช่ยังไม่ใช่ดวงดาว สดใสงามตาเก่งมากก้อนเมฆถูกต้องก้อนเมฆเนี่ยทายคำเห็นไหมก้อนเมฆค่ะ เขียนลงไป ก้อนเมฆสะกดด้วยตรงนี้คอละครังนะคะ หายไปแล้ว ไม่เขียนเล่นนะคะ ต่อไปค่ะฉันเป็นยานยนต์ผู้คนใช้กันเคลื่อนที่เร็วพลันฉันคืออะไร คืออะไรคะนักเรียน คืออะไรลูก ฉันเป็นยานยนต์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้คนใช้กัน รถอะไรลูกรถยนต์นะคะรถยนต์เก่งมากเขียนลงไปเลย เดี๋ยวหลังหาปริศนาคำทายแบบนี้มาให้ทายอีก จะได้แบบฝึกไหวพริบเนาะต่อไปดูด้านล่างดูด้านล่างตรงนี้ อันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้เฉยๆนะคะครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนอันนี้ง่าย นักเรียนต้องฝึกนะลูกเขาบอกว่า ให้นักเรียน เขียนคำในมาตรากกกดกลหรือกบ ที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่กำหนดให้ นะคะเช่น ยกตัวอย่างนะคำแรกคำว่าบุญ เขาให้คำว่าบุญมาค่ะ คำที่ตรงข้ามกับคำว่าบุญคือคำว่า บาปนักเรียนก็เขียนลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะข้อ2ข้อนี้ เขาให้คำว่าลบมา นักเรียนต้องเติมคำว่าอะไรที่มันตรงข้ามกับคำว่าลบ คำว่าอะไรมีใครตอบไหม มีใครตอบไหมตรงข้ามกับคำว่าลบก็ต้องเป็นคำว่าอะไรคะ มีลบก็ต้องมีอะไร ก็ต้องมีอะไรเนี่ยก็ต้องมีอะไร เก่งมากก็ต้องมีบวกใช่ภูรินัทไหมสลิลาเหรอ มาในชื่อภูรินัทใช่ไหมคะ มีลบก็ต้องมีบวกแบบนี้นะคะโอเคเก่งมาก ต่อไปค่ะคำว่าหนาวตัวอย่างสุดท้ายคำว่าหนาว คำว่าหนาวค่ะ ใบให้ต้องเป็นคำว่าหนาวจะตรงข้ามกับคำที่ใช้มาตรากล ฉันหนาวแล้วฉันก็ต้องทำไม ฉันต้องทำไมคะ พิมพ์มาสิร้อนเก่งมากหนาวแล้วก็ต้องตรงข้ามกับคำว่าร้อนนะคะแบบนี้นักเรียนพอเข้าใจไหม พอเข้าใจไหมคะ ครูจะยกตัวอย่างให้3คำนะที่เหลือครูจะให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะจะได้รู้เนาะใครขีดเล่นไม่เขียนเล่นนะคะ ทีนี้เปิดไปค่ะหน้าสุดท้ายหน้าสุดท้าย อะไรแคบธนัญญาอะไรแคบไปเติมเอาไปเติมเอา หน้าที่เท่าไหร่เนี่ย39ค่ะนักเรียน หน้า39ค่ะ เปิดยัง ดูนะคะเขาบอกอันนี้ไม่ยากเขาบอกว่าให้หนูเนี่ย
หมายถึงว่าให้มัน
ข้อ4 ใหญ่ตรงนี้นะคะเขาให้นักเรียนคัดคำคล้องจองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด
รู้เรื่อง ฟิวพี่
ก็เอาคำเหล่านี้นะคะมาเขียนลงไปข้างล่าง
ให้มันรู้เรื่องแต่ว่า ในห้องจะนั่ง ตามเรียงตาม
แค่นั้นเองนะคะไม่ยาก
ว่าเอาแบบไหนก็ไม่มีปัญหาว่าคน
อันนี้ก็
แล้วแต่เราประกอบ
ไม่ยากนะนักเรียนให้นักเรียนเอาคำเหล่านี้ที่ครูบอกนะคะ เอามาเขียนในช่องว่างตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็ให้สวยด้วยโอเคนะคะ ทีนี้มาดูด้านล่างของเรากันนักเรียน สรุปความรู้ ด้านล่างตรงนี้เขาให้สรุปความรู้ค่ะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัว เห็นไหมหัวข้อตรงกลางตรงนี้ มันมี4มาตราแต่มันมีมาตราอะไรบ้าง อันแรก นักเรียนต้องเติม มาตรากบ ลงไป ถูกไหมคะ มีมาตราอะไรอีกที่เราเรียนไปวันนี้ กบ แล้วก็ กด ใช่ไหม ต่อไปมาตราอะไร มาตรากล สุดท้ายคือ มาตรากบ นะคะ ตรงที่เขาให้ยกตัวอย่างเนี่ย ตรงนี้เห็นไหม เขาจะเว้นบรรทัดนี้ไว้ให้เรายกตัวอย่าง ให้นักเรียนยกตัวอย่างในแต่ละมาตรามาให้คุณครู2คำ นะคะ ยกตัวอย่างคำในแต่ละมาตราให้คุณครู2คำ โอเคนะ แล้วก็ให้นักเรียนตกแต่งตรงนี้ด้วยระบายสีให้มันหน่อย เพราะว่ามันซีดมากเลยนะคะ ให้ตกแต่ง ยกตัวอย่าง2คำแล้วก็ให้ตกแต่งให้ด้วยระบายสีให้มันหน่อยแต่อย่าระบายทับตัวหนังสือ เข้าใจไหมคะ นักเรียนทุกคนเข้าใจไหมลูก เข้าใจนะวันนี้มีเท่านี้นะคะ แบบฝึกที่จะให้ทำมีแค่นี้ หน้า37ถึงหน้า39นะคะให้นักเรียนลงมือทำได้นะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีก็สอนเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวถ้า วันไหน ถ้าวันไหนคุณครูจะมี Zoom อีก แป๊บนึง ถ้าวันไหนคุณครูจะมี Zoom อีกนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไปในไลน์กลุ่มเนาะวันนี้นะคะก็มีเท่านี้3หน้าอย่าลืม37 38 39คุณครูยกตัวอย่างไปหมดแล้วนะคะให้นักเรียนเดี๋ยวหลังจากที่เราปิด Zoom นี้ไปก็ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนักเรียนเข้าใจไหมคะใครเข้าใจแล้วพิมพ์2ใครเข้าใจแล้วพิมพ์2ให้หน่อย พิมพ์2พิมพ์2กด2มาเลยค่ะ กด2ไม่ใช่ชู2นิ้ว กด2 โอเคมีคนเข้าใจแล้ว1เข้าใจ1คนเนี่ยโอเคค่ะ3หน้านะคะ37 38แล้วก็39ถ้าวันไหนจะมี Zoom อีกเดี๋ยวครูจะแจ้งผ่านไลน์อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเควันนี้สวัสดีค่ะให้นักเรียนไปทำงานให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะ